อ๋อเต็มเลยมัน โอ้โห
ว้าย โอ้โหล้างกันเลย บอกกันย่างไปทางนี้เดี๋ยวว่า
แต่พ่อก็ได้เป็นลังโฟมแล้วเนาะ ได้หลาย
ย่างได้ปะ
มันมีหลายรุ่นนะครับมันไม่ได้บอกว่าจะเทื่อเนาะ
เออย่ามัน
เจ้าเบื้องม่วงข่อยสิขี้ไก่กับม่วงมันดิ
ว้าหลายขนาด โอ้โหสุดยอด
เออไว้อันไอ้เฮ็ด จับไปอยู่ห้องบันเขตมองของอ่ะสองแขนนี่ไว้กูย้ายมองมันขี้กัน
เออเจ้าของกันไว้เด้อ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเนาะ วายุพอใหญ่เนี่ยคือได้เต็มลังโฟม ปลาเข่าเนาะ
เพื่อที่ปลดรอบนี้กับห้อยแห้งแล้ว แม่มึงเอาอีกบ่กูสิไปนอนตอนไหน ตีห้า
ก็หลายขนาดนะครับ โอ้ดินแห้งขนาด
เฮ้ยอ๋อเออไอ้เฮ็ด อันบอนพ่อต้อมันใส่
<laughs> ของแท้หลายรอบนี่
ครับเต็มแน่พี่
มองสามมีใส่ฮะ พอต่อมันนะ
ยังไม่เห็นคอต่อเลย นักคุณต่อไว้บ่อนใด พอจับเนี่ยจะโตหนึ่ง
เฮ้ย
กล้ามึงหน่อย
ตั้งข้าวก่อน ตั้งไว้ตั้งดูกัน
จับหรอก
เกือบกูตากินตาม นี่อย่างที่แหละนี่มา
กูนะ
โอ้หลายขนาด
เห็นเห็นในนั้นไหม
ฮะ
เห็นข้อต่อยัง
ยังยัง เบิ่งบ่ออกว่าเขาต่อเนี่ย
โอ้ยกระโปมดำๆมันจี้กันอยู่ มิ้นไปดูดิมิ้น มันจะเชือกหลายๆเส้น
โอ้โหเยอะมาก
เออ
เจอยัง
นี่ไง นี่ไงนี่
โอ้ยตัวบางใหญ่
อ้าตัวใหญ่อะรอบนี้
นี่นี่เขาต่ออยู่นี่
เออเยอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย จะไปจับยังไงนะฮะ
โอ้ยมันเข้าไปหากัน อ่า เต็มฟ้า
แต่มีแห้งในรอบนี้เนาะ
อืมครับ ต้องปลดเลยมันนี่ปลดอยู่เฮือน
หลายเนาะ
ครับมันหลายโพด
ทดบ่ไหว
มึงเอาก่อนนะ
มันซ้ำ
มันที่นี่กูฮะ บ๊ายบาย เย็ด ป้าเราตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ย
ว่าเอาปลาข้าวมาหาคน
โอ้โหเต็มมาเนี่ยเลย
ไป
นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่มันไม่ได้เข้าม่วงเลยค่ะเห็นบ่นะ
นี่ มีได้เข้าอ่ะฮะ
เออ
นี่
เออ กำไว้ละจกไตเลยจกเผาหัว
เอา
อย่าอย่าให้มันหลุด โอ้ย อืม อืม มึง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 ดึงเอาเลยเอารีบจับไว้ เพราะว่า หมองนี่มันขี่กันแล้วปวดมอง
เออ
กู้แล้วปะ
ให้ให้ส่งให้ไอ้มีเบิ่งฮะ
กู้แล้วปะดึงแบบนี้แล้วปะ
เออ
โอ้โหหลายอีหลีเนาะ
อ่ะมองสามนี่นะมองสอง
<laughs>
เห็นบอก
นี่ใช่ปะ นี่เหรอปะ ต้องดึงแบบนี้เหรอปะ ต้องดึงตรงนี้เนาะ ใช่ไหม ตัวนี้เดี๋ยวดึงดึงตัวนี้จับตัวนี้ใส่น้องนึงนะตัวนี้มาเลยได้มาแค่นี้เลยป่ะ
เอามิ้นถังมา
อันนั้นก็ยามันเนาะได้ละ
โอ้
อ้าหลายอีหลี
น้ำมันขึ้น ปลามันเข้าฝั่ง
ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าตั้งหลายเลย
ครับ โมเป็นเราเปลี่ยนมองใหม่ เป็นจาใหญ่ขึ้นใช่
<laughs> อ๋อ มองใหญ่ขึ้นเนาะ
ฮะแยงเลยสั
ครับ
จากเหลวอยู่ผู้อยู่ผู้ แม่นบ่
บูแม่น
แม่ลืมเอามาบ่
อือมาใส่เอว
บ่แล้ว
บ่รุดแล้วมั้ง รุดแบบน้ำน้ำแล้วมั้ง
อืม
<laughs>
แต่ได้หอบคืน จำได้ว่าตอนพี่ตั้มก่อนก่อนที่สองพี่ตั้มจะแทงตาน่ะ ยังมีอยู่
ฮะ
ก่อนที่สองพี่ตั้มจะแทงตายังมีอยู่
เหงาบ่ สงสัย
แง่เหี้ยแล้วไปเอาใส่บ่
มีอยู่ทางเดียวครับผมเห็นแยงนะ
ม้วนใส่ถังเลย
บ่
แดดสองคนนี้
ไหวบ่ <laughs> ว้าหนักขนาด
อะเดี๋ยวไม่นะ
เอาไม้มา ได้ไม่จริงบ่
เออ
อืมคุณคุณบ่ไม่กูบ่ บ่แม่น แม่นบ่วะ บ่แม่น
อ้วน
หลายขนาด
ละแม่
บ่นอนล่ะ
เออหันหน้าใส่กันแล้วก็
<laughs> นี่ละ
ไปได้ได้
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ไปลุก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 ไปแล้วขึ้นแล้วรองเท้าไปอยู่ไหนนั่นน่ะ ไปเร็ว จะเบียดร่างคน
ตั้มเขาเจอแล้วยังเหยียบน้ำ
มาใส่รองเท้ามาเลย
มือบ่ยัดเหยียบน้ำแล้วจะเหยียบมองเอาคู่มาใช้ปลานี่
หล่นลงฝั่งถึงละตั้มเอาไหมต้องเฮ็ดไหม
โดนปลาไม่ตาย ปลาตายละ โอ้ยแม่แสบตาเลย
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ็ดเฮ็ด ฝาก
โอ้เอาบะบ่เห็นแยงบ่ยากดอกมีแยงอยู่เฮือนอยู่
Folos, los, mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos. La ce ne folosesc banii, banii, banii? Dacă tu-mi dai iubire și chile, chile, eu am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos, los. Mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos.